ดีจ้ามือนี้ยายมาเที่ยวงานสร้างด้วยจ้า มากับ ลูกวิทย์ข้าสาวเจยด้วยจ้าครับ สาวเจยบรรพนาพาเลาะด้วยจ้ามากับ เออ
มากับโกบัวกับน้องนั่น
เออมากับก็บัวกับน้องนั่นอืมจ้าพาหลานมาเที่ยวงานสร้างด้วยจ้า มากับน้องนันครับน้องกายจ้า
นางเมื่อยแล้ว
อืมยังไม่เดียว
ไก่หน่อยทอด หาหาเลย
อืมมื้อนี้
ไก่หมุน
มื้อนี้บ่ได้ไปหากบเพิ่นพามาเที่ยวยายก็บ่เคยเที่ยวงานสร้างเลยมาผัดคนหลายหลายบ่สิมาเบิ่งสร้างผัดบ่มีสร้างเจ้า
สามโตพุ่น
เจ้ามือใดล่ะเขาสิแสดง
ไปยืนข้างบนเร็วๆเขาจะถ่ายให้
เอ้ ให้กับหูเบิ่งทีละคนน้องนี่สร้างยายมาเห็นสร้างแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเมื่อเฮือนแล้วค่ะพี่น้องกำลังกลับบ้านเดินทางกลับบ้านบ่ได้เก็บบรรยากาศหลายดอก
กำลังกราบด้วยจ้ะ
เพราะว่า คนหลาย
คนหลายมาหา
คนหลายเกรงใจท่านผู้ชมเดี๋ยวก็สิอันนี้ว่าโอ้มันคนหลายเนาะ
แม่น
เกรงใจท่านผู้ชม เกรงใจโลกนํอืมโลกตามกระแสไปเฮือนแล้วยาย
อืม จ้า
เอาบอกที่เรา
อืมจบพี่ไว้เพียงแค่นี้เด้อสวัสดีจ้า
มา อุ้ยมาแวบมาไวไปไวเคลมไวเขาว่า
สวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
เออเออ
อาจารย์ผิดพลาดประการใดอย่าขออภัยด้วยจ้า บ๊ายบาย
เออโอ้ยรถเกิดนี่จ้ากำลังเดินทางไปเฮือนแล้วจ้า
บ่ได้มากบหางเขียดมืออื่นตัว
ก็มีธรรมดาแน่แหละกับพักผ่อนแน่พักก็บ่ได้พักยายจะไม่กล้าว่า มาจังซี่เมื่อยกว่าไปหากบสู่ไปหากบก็บ่ได้ได้ลงทงลงทาม่วนกว่า
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอยู่